สวัสดีครับสำหรับด้านที่หนึ่งโรงเรียนวัดหัวถนนครับได้มีเรื่องของความปลอดภัยเกี่ยวกับนักเรียนมารับใบงานนะครับก็มีการประเมินจากกรมอนามัยว่าของเราปลอดภัยนะครับได้มาตรฐานนะครับมีการกำหนดระยะเวลาของการมารับใบงานมารับบริการนะครับเป็นช่วงเวลานะครับมีการรับส่งใบงานที่บ้านนะครับโดยคุณครูประจำชั้นนะครับการมารับใบงานที่โรงเรียนก็มีมาตรการป้องกันครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยได้มากที่สุดมีเจลแอลกอฮอล์มีการรับบริจาคมีการเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับใช้การประชุมแทนการมาที่โรงเรียนครับมีการประชุมการเรียนออนไลน์นะครับ ความปลอดภัยที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุในโรงเรียนเรามีกล้องวงจรปิดนะครับสามารถดูได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับเรามีการตัดแต่งกิ่งไม้ผุพังกิ่งไม้สูงนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัย นะครับบริเวณโรงเรียนเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนออนไซต์ครับเรามีถังดับเพลิงนะครับติดทุกอาคารครับมีสนามเด็กเล่นที่กำลังปรับปรุง นะครับตอนนี้อยู่ในช่วงการปรับปรุงนะครับเพราะว่า กำลังคัดเครื่องเล่นออกจากเครื่องเล่นที่ผุพังออกไปนะครับแล้วก็มีการระดมทุน เพื่อจัดทำสนามเด็กเล่นใหม่อยู่ในช่วงการ กำลังจัดทำนะครับเตรียมความพร้อมในเรื่องของอาคารสถานที่เพื่อเตรียมรับเปิดเทอมครับในส่วนของความปลอดภัยที่เกี่ยวกับการละเมิดนะสิทธิทางร่างกายและจิตใจนะโรงเรียนได้มีการประชุมให้คุณครูได้ตระหนักตลอดระยะเวลามีการบันทึกการประชุมที่เกี่ยวกับเรื่องอพฤติกรรมที่ไม่ดีนะครับส่อไปทางชู้สาวเรามีเอานำข่าวที่เกี่ยวกับครับที่มีทางโทรทัศน์ทีวีที่เกี่ยวกับการปฏิบัติพฤติกรรมไม่เหมาะสมของครูครับมาเข้าการประชุมและการใช้คำพูดคำจาที่เกี่ยวกับนักเรียนการล่วงละเมิดอะไรต่างๆนะครับก็ได้เข้าที่ประชุมตลอดนะครับสร้างให้คุณครูได้มีความตระหนักในเรื่องนี้ครับ